ค่ะทิยากิติยาลายทุกนะคะมิสแกรนด์ราชบุรีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะทิยาได้รับตำแหน่งค่ะ Best National Costume นะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าชุดประจำชาติค่ะ ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะคะ วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้สวมใส่ชุดเรือนะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันวันนี้เราก็ได้ที่หนึ่งคว้าที่หนึ่งคว้าชัยมาเรียบร้อยแล้วทำให้ชุดเรือของเราค่ะ กลายเป็นชุดประจำชาติแล้วก็ส่งออกไปที่ต่างประเทศเพื่อที่จะให้มิสแกรนด์นะคะ MissGrandThailand 2020 ได้สวมใส่ค่ะในรอบ Miss Grand International นะคะ เป็นเกียรติอย่างมากเพราะว่าอย่างน้อยค่ะ เรือไทยของเราก็ได้ส่งออกต่างชาติ ให้คนต่างชาติได้รับรู้นะคะ ว่าตลาดน้ำของไทยมีดียังไงค่ะ ก็จริงๆที่ยาต้องขอบคุณนะคะ ทีมอาร์ตอัคราเนรมิตศิลป์ด้วยนะคะ หรือว่าพี่อาร์ตของเรานั่นเอง ซึ่งปีนี้ค่ะคว้ารางวัลเป็นปีที่ 3 หรือเรียกง่ายว่า 3 ปีซ้อนแล้วค่ะดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ใหม่ค่ะทาง PD นะคะ มิสแกรนด์ราชบุรีค่ะที่ให้โอกาสทิยานะคะ แล้วก็ทำให้ทิยาค่ะได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้สวมชุดเรือแบบนี้ แล้วก็ทำให้วันนี้ได้รับรางวัลนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทิยาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรือของเราค่ะ อาจจะมีการได้ออกรายการบ้างนะคะ เดี๋ยวทางกองประกวดก็จะแจ้งมาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการไปออกรายการที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะทิยาผ่านเฟซบุ๊กนะคะ รวมถึง Instagram ค่ะ Facebook ก็ทิยานะคะ TIIYAKITIYA ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ TIIYA_KTY นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีผลงานอัปเดตตลอดแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ